แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากการ
แปดรถพี่เกเป็นคนแข็งแรงเลยถ้ามันจะเป็นต้องกลัวตัวแตกด้วยซ้ำเพียงของแท้ว่ะ
มันไว้ใจพี่
เดี๋ยวผมซื้อฮอแป๊บ
พี่เกพลาดฉากเด็ดนี้ไปได้ยังไง
แบบ อืม
พี่รถพี่ควันขึ้น
พี่ดูผักอยู่
อ๋อ
อย่าฮือ
โอ้ my god โอ้ โอ้ใช่อ่ะใช่อ่ะ
อย่าฮือ
โอ้
เราไม่คอหักแขนหักกันได้ยังไงวะ
อันนี้มึงคิดว่า basic รู้แล้ว
ชี
พวกเรายังรอด พวกเรายังรอด ไปรถพี่แกยังขี่ได้อยู่นะพี่อ่ะ
โอ้พี่
ไอ้ไอ้แบทยังอยู่
อยู่ไหนแม่อยู่ไหน อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
โอ้โห
เฮ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังมีชีวิต
ผมตาย
What the fuck
Chakorn ต้องรออยู่โอ้
แล้วผมก็อยู่กับใครก็ไม่รู้พี่แม่งสไลด์มาหาผม
ไม่รู้ว่าแม่อยู่ข้างหน้า ไอ้เหี้ยที่ลอยมันคือเหี้ยอะไรวะน่ะ
ผมโดนผมโดนใครยิงวะ
ไปเลยโอ้ชิตอ้ายโอ้
อุ้ย
ไม่เจ็บเลยมึงนั่งเกาะกระบะได้ไงมึงไม่ล่วงไปวะเฮ้ย
กูตีนกิ้งก่าไงเพื่อน
ยี่หว่าแล้วยี่หว่าแล้วรอดเชี่ย
อืม
อุ้ย
โอ้ระเบิดโอ้
โอ้ ย โอ้ยพี่หัวผมพี่
อืมอืม
ไม่ตาย
นี่แกโชว์นี่แกโชว์
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยแข่งแข่งกับใคร
พี่พี่ขับตามหลังมา
เอาน้อง
ไม่รู้แข่งใครไม่รู้ไปแล้วนำไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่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 อืม
โอ้ โอ้มัน
ไม่ใช่ได้ achievement ด้วย what the fuck
เฮ้ยโอ้ระเบิดเต็มเลยโอ้โอ้
เดี๋ยวมัน มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหู
โอ้ระเบิดโอ้ ย
อืม
หูหูผิวไหวดังสายน้ำ
ไอ้ข้างหลังแม่งไปแล้วไอ้เหี้ย
อืมอืม
นี่น้ำมัน
มึงจะพูดเหี้ยอะไรนะ มึงจะพูดเหี้ยอะไรนะมึงแค่ไอ้อัดมึงมาใจขนาดไหนวะว่ากระบะมันจะ ไม่ทำให้เราตกตายห่าไปก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูลองมาละกูกรอบมาละเรารอด
มึงมั่นใจได้ไงวะ
เด้อ
ผมยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตายผมอยากยังมีชีวิต มันจะมีอะไรง่ายก่อนโอ้
โอ้โอ้
เหี้ย
ยังไม่ตาย
คือชีวิตผมแม่งอยู่แบบ กิ้งมาอีกนิดนึงอะ
เหลือแต่ลม มันชนแล้วมันระเบิดไหม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยระเบิดใต้น้ำมันไม่ควรจะระเบิดไม่ใช่เหรอถ้าไม่ชนอ่ะ
ก็นั่นแหละพี่เมื่อกี้เนี่ยผมไหลไปอะไหลไปเกือบโดนตรงนั้นอะดีผมไม่โดนแล้วจะคอเดินมาโดนตู้
ไอ้ยังก็มึงสงสัยไม่ใช่เหรอวะไอ้สัตว์ว่ามันจะระเบิดหรือเปล่าถ้าไปชนกูก็ทดสอบให้แล้วไง
เออ
เฮียไปคู่เลย และไอ้นี้มันชนแล้วระเบิดปะวะ
เฮ้ยอยาอยาทำไมผมเจ็บสุดเลยวะ
สวัสดี
เนี่ยนี่สินะคนไม่มีเสื้อผ้าใส่อะ
หมายความว่าไงเรานั่งหลังกระบะไอ้สัตว์เกี่ยวที่อะไรกับเสื้อผ้าวะเฮ้ย
เจ็บกว่าชาวบ้าน
เรื่องอะไรมาแบงเซนวะ
เออเออ
เฮ้ยเราไม่ตกกระบะแม่ง แม่งกูได้ความสามารถได้แบทมาแล้วไอ้เหี้ยเกาะกระบะ
ตีนตุ๊กแก
เฮีย เผาชาวตุ๊กแกทำอย่างนี้เป็นประจำด้วย ว่างๆพวกกูก็ปีนกำแพงเล่น
โอเคเราพ้นจากเขตระเบิดแล้วเราปลอดภัยแล้วพี่ Jesus Christ
พี่หลับตาขับเลย เดี๋ยวพี่ก้มเก็บของแป๊บพี่ก้มเก็บของแป๊บ
เออรถบรรทุกหกล้านแม่งเกินไปว่ะ
แล้วทำไมรถกอล์ฟมันถึงหนึ่งล้านเลยวะ
รถมันเร็วมากเลยเว้ยเร็วกว่ารถเครื่องอีก Welcome to Stage สองขนาดเราจะเป็นการแข่งขันความเร็วดูสิว่าพี่เกมสามารถเอาชนะ Lightning McQueen ได้หรือไม่ Lightning McQueen ภาคสี่
อืมอืม
เชี่ยบรรยากาศข้างทางนึกถึงสมัยหนุ่มๆที่เดินเล่นแถวนี้เลยตอนนั้นผมออก
มาเดินพี่เคียตรงนี้เนี่ย
ก็ตอนนั้นก็
โอ้ เฮ้ย
อืม
โอ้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 
ยังเก็บทรงเก็บทรงไว้
โอ้
อืม
อยู่โอ้
ตอนนั้นก็ออกจากไข่มาใช่ไหมแล้วพวกแก๊งแก๊งพี่ๆญาติๆกูอีกประมาณสี่สิบตัวก็อะ
ไอ้เหี้ยกูรู้เลยว่ามึงเอามาจากเรื่องอะไรไอ้สัตว์มึงเริ่มเป็นคาวบอยแล้วเหรอแบทแม่ง
เออเลิกเป็นแล้ว ตอนนี้วางมือแล้ว
แล้ว มึงจะแน่ใจได้ไงว่าเลือดเราจะไม่ไหลลงหัววะ
อ๋อผมนึกว่าพี่จะมาเหินข้างบน
เออ
พี่เหินทาง
อ๋อ
อืมโอ้โหเรา
นี้ก็พอละ
อะไรลอยวะไอ้สัตว์
เห็นรถลอย
อึบ
ฮ่า
อึบ
ฮ่า
อึบ
ฮ่า ฮ่า
ง
เอ
โอ
าว้
อ
ไปกันต่อ
โอ้
ผมเห็นแล้วล่ะ ยาฮู
วิ่ง
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
เออเออเออ
โอ้
มี
โอ้
ก็มีให้
โอ้
ไอ้เหี้ยกูเกือบร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยกูนึกว่าหลุมอากาศ
ก็มีให้เสียวกันบ้าง
เดี๋ยวพี่ไหว้แม่ย่านางบ่อย โอ้
ไอ้เหี้ยถวายหัวหมู
ไอ้ฟิปฟิป
อ้อ
โอ้ย
อ้อ
เออ
ปะ ทำไมเรายังยืนได้ไว้แบบเออเรือเหลือประมาณนี้นี่เหยียบกระเบิดทีเดียวเราก็ไปกันแล้วเนี่ยปลอดภัยร้อย
เอาวอชวอช
ดิฟ
เปอร์เซ็นต์
วอช
เฮ้ย
อืม
ว้า
อืม
วว้า
โอ้โอ้โอ้
ว
กูไม่เห็นเจ็บเลย
ได้แกโอ้แม่งมีมีอีกละลอกนะ โอ้ย ไม่เจ็บ
คือถ้ามันยิ่งบวกเยอะเราก็ยิ่งได้ตังค์เยอะเหรอ
ใช่ยิ่งเราผ่านผลมากเท่าไหร่เรายิ่งโหดร้ายมากขึ้นเท่านั้น
โหกับดักระเบิดเต็มเลย
โอ้ยขี่ผ่านมาได้ไงไม่รู้พี่เห็นสิ่งนั้นไหมชนมาเลยพี่
อืม
นิวเคลียร์นะ
แล้ววะ
เอ้ยพี่ไอ้เส้นขาวมันก็
เพื่อเพื่อมัน
checkpoint แล้วป่ะพี่
ไม่เรา checkpoint ก่อนอันนี้ไปแล้ว
ใช่
เอา ชนเลยพี่
อ่ะ
อะไรวะ
โหยชิ้นนี้กอดแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
แข็งแรงเท่าไหร่กันวะเอ้ย
ไอ้นิวเคลียร์มันแข็งขนาดนี้เหรอ
ก็พี่ก็นึกเอาดิมันร่วงลงมาแล้วมันไม่ระเบิด
โอ้โห
เออ
อะไรวะ
เราไปเถอะ
จบสิ้น
พอละสิ้นหวังแล้วไอ้
รถพี่แม่งจะไม่เหลืออะไรแล้วเครื่องยนต์ไม่มีด้วยซ้ำพี่ยังไงผมยังไม่รู้เลยสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นโอ้โอ้โอ้
ไม่เจ็บ
อืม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 
เจ็บอยู่แต่ยังไม่เจ็บ เฮ้ยลงมาแล้วนะ โอ้ โอ้
เฮ้ย ไง
โอ้
ทายาก
ไม่เจ็บเลย
อุ้ย
ได้ยังไง
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหพวกกูขออนุญาตนำไปก่อน
เฮ้ย
โอ้โห
โดน
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเหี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 ้ย
พี่ไปโอบกอดมาด้วยความรักไงพี่เขินไม่ระเบิดและทำไมเหมือนภาพจำผมมันเหมือนมีระเบิดอยู่แถวนี้วะพี่ฉากวิปริตวิปลาสที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านู้นโอเค
อืมอืม จากคอนคีเบย์
เรารอดวะพี่
เออ
เฮ้ย
เออโอ้โอ้
โอ้
ไม่ใช่วะพี่ตรงเนี้ยพี่
โอ้
<laughs> ผมว่าตรงนี้ไม่ใช่
ไอ้เกือบ ประวัติศาสตร์เกือบซ้ำรอยคันนั้นละ
เรายังรอด เรายังมีชีวิตกันอยู่ ไปเลย
ไอ้เฮียโดนสองลูก
พี่เกมยังอยู่
สัตว์
พี่เกมยังรอดอยู่
พี่รอตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวผมประกาศชาคนไอ้เฮียโดนสองรถล่องหนวะตัวฟ
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะเนี่ยแบบ
โอ้ย
อืม
ขี่ได้อยู่ขี่ได้อยู่ไอ้
ไม่เป็นไรเว้ย กูมีรถของตัวเอง
มันจะมั่นใจได้ไงวะ ไปเลย ว้าว
ว้าย
ว้าว เฮียอยากในหนังแท้ๆเลยอืมหมุนอีกรอบ
ขยันดิฟซะด้วยเฮีย เฮ้ยมึงมึงขี่รถเป็นไหมเนี่ย
ไอ้จัดมอไซค์มันขี่ยากเลยแต่เราตายหาตรงไหนวะลืมไปแล้วแถวนี้แน่เลย
ซ้ายเนี่ยเออเนี่ยแหละ
มาละ
เฮ้ยไม่เงี้ยเบิร์ดลุยแล้วเนี่ยเฮีย
ทอตะบึงโจลัสบักเก็ต ทอตะบึง เยอะเยอะ
โอ้ โอ
โอ้โห
้
เฮียดีนะไม่มีคน อยู่บนนั้นอ่ะ
How could we go back to be friends but we don't have a share
โอ้ย เราเราจะไปที่ ที่ไหนสักที่หนึ่งว้าว กูเห็นไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
เอ้ย พี่ขี่เฮียอะไรอะ
คีบังเกอร์
พี่ดูใน market ดิ
แล้วกูนั่งอะไรไอ้สัส เฮ้ย
อืม
เฮ้ย อ้อ
โอ้โอ้โอ้อะ
โอ้ยเขื่อนพุ่งไปเลยติดโหเส้นทางยาวไกลเลยวะ
เออเออ
อะไรอ่ะ ไอ้ที่เขาบอกว่ามีโอ้โห
โอ้ โอ้
อืม
ไม่เจ็บอีกต่อไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ชื่ออะไร
พี่พี่ผมว่าไม่ใช่พี่พี่
แล้วทำไมต้องเป็นกูที่กระเด้งเข้าไปก่อนวะไอ้สัตว์
พี่อยากรู้พี่ก็เลยขับเข้าไปมันมีอะไร
พี่ไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องช่วงสุดท้ายของผมเหรอแกพี่เกมก็
เนี่ยพี่ขับรถเหมือนพี่
ดุดผ่อนเยอะเหมือนกันเนี่ยพี่
อืมสบายอืม
โอ้ย
โหถ้าผมนั่งหลังนี่หัวผมหายอ่ะ
เนี่ยเขาตัด skinhead ให้มึงเลยไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
กูไม่มีผม
อืมอืม
มึงอย่าพูดให้มันเศร้าลงไปอีกดิไอ้สัตว์
แหม
นี่อะไรน้ำมันปะ
นี่
เจ๊แค่
อ่า
อะไรวะเนี่ย
ไม่พ่อครูประชากรตั้งไว้อยู่
โอ้ยโอ้ย
เออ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 
ไอ้มันจะเท่ไปไหนวะ
เออ ฮึบนี่
โอ้ วัด
โอ้
กว่ารอบนี้มันไม่ควันขึ้นไหวแมท
พี่
โอ้ย
พี่ดูดผ่อนแรงไปนะรอบเนี้ย
มันไหม้แล้วพี่
เย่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 
พี่มันรถพี่จริงพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน autopilot ไอ้ autopilot เฮ้ยเอาแล้วน้ำมันโอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
สักเสือ
โอ้โอ้
โอ้โอ้หนามมันคือหนาม
โอ้โอ้พี่ก็นึกว่าที่เหิน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เย้
อ้าว อ้าวแล้วไงต่อเนี่ย
แล้วออกซ้ายพี่
เออ
พี่
อ๋อ
เออแหละ
อ๋ออ๋อ
โอ้โห
โอ้
ผมตายแน่
เอ้ยเอ้ย
ผมตายแน่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยไปถึงแล้ว
โอ้ ไอ้สัตว์โคตรเจ็บเลย
ไอ้เหี้ยมึง กลับขึ้นมาดิวะ
ไอ้สัตว์โคตรเจ็บเลย เออไม่โดนว่ะใช่เราต้องบู๊ไป
มามา
โอ้โอ้พี่แกไปเลยพี่
เออ
ไป อ้าว
She was a fairy.
เอ้าแล้วจะขอทิ้งไหม
อะไรวะ
ทำไมกูล่วงรถเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เฮียอะไรไม่ไปไม่ไป
โอ้
เออเออ
โอ้
เออ
เออ เออ
เออเออ
เออ
จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันในแบท ไอ้เหี้ยพี่เก๋แม่งหมวกหลุดแล้วมึงเห็นไหมนะ
ในรอบนี้ผมมาแล้ว
อะไรวะ
รถผมรอด
นิ่งสุสานรถยนต์
เฮ้ย
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ
โอ้โห้
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้
อย่าอย่านะ อย่านะ
ได้เวลาสุขเวิ้งวัง
เออเออเออ
เออ โอ้
บอบ
เออ อย่านะ
เอ้ยรถพี่ยังมีสภาพดีได้ไงวะ
อย่านะ ไอ้เหี้ย Final Destination เลยฉัน โอ้
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้โหรถ
ล้อแม่งหายเลย
รถไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วโอ้โอ้
เออ เออ
โอ้
มันยังขับได้อยู่เหรอพี่
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
โอ้โห ยอมใจรถ
รถจะขี่ได้อยู่ เจี๊ย
มีอะไรกระบะซิ่ง
โอ้ยปลดล็อกรถแล้ววะโอ้โห
อืม
นั่นมันเหี้ยอะไรเราฉลาดเกมโกงดีกว่าน่าจะใกล้ถึง safe zone แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย
โอ้
ไอ้แม็กซ์สละเรือ แม่งมาแล้ว เอะไอ้เหี้ยชิปไอติเวทเลยไอ้สัตว์
เอาไปแล้ว
เฮ้ยผมดูความเร็วได้ด้วย
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ว้าว โอ้โหเครื่องยนต์กูไปหมดแล้ว
ไม่เหลือ
เฮีย เดี๋ยวคุณจะผ่านตรงนี้ทำไมในเมื่อมัน
<laughs> ทำไมไม่ไปซ้ายอ่ะ <laughs> คุณจะถาม
เฮ้ยสัตว์เอ้ย safe zone เปล่าวะเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
นั่นอะไร
no เป็นอะไรเนี่ย
safe zone อยู่ตรงไหน มองไม่เห็น นี่ชื่ออะไร
อู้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 
รอดได้ ไง
what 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 the fuck
รอดได้ไงวะสัตว์เอ้ย
อะไรวะ เมื่อกี้เฮียอะไรวะโอ้โห รถกูจะเอามาเขี่ยวมันนะเฮ้ยไม่ใช่เขี่ยวแก โอ้โห
ภาพตัดเลย เออ
โอ้
เอออ่าอ่าอ่าโอ้โอ้เออ
โอ้
เอออ้าวอ้าว อ้าวโอ้
เฮ้ยขยับไม่ได้เอา
เอา เอาตัวไพลอต
ไปแล้ว
ผมหายใจไม่ทัน
พี่เกียร์แม่ง
น้ำตายืดเลย แล้วเด็กเด็ก ไปแล้วล่วงตรงนั้นพอดี เออจบ
ขอ safe zone ด้วยโอ้โห
อ่า
ไม่ยังไม่จบ
ดู safe zone ตรงนู้น
อุ้ย
safe zone ข้างหน้า
ตูมกูว่าแล้ว
เพื่อมาทำบากกว่า นี่ไง เชี่ย
What the fuck
เสียงยังไม่ตาย
สู่ความว่างๆแล้ววะ
มาดิแมท
รถเรามันยาวอะพี่
ว่า
อืม
<laughs>
ไอเฮียแม่ง no cheating
เฮ้ย
ดูนี่ดิ นั่นแหละไอ้เฮียนี่ไอ้เด็กเฮียนี่
อะไรวะ
มันจะมาเหยียบระเบิดตรงนี้นี่
อะไรวะน่ะ
What the fuck
มันจะรอเหยียบระเบิด
พี่แกลงรถ
เฮ้ย เอ้า
เขาบอกให้สโลว์มึงเชื่อเขาปะล่ะ
ได้เลย ก็รู้แล้วทำไมมันต้องสโลว์
ถ้าเราขี่แบบฝ่าเข้าไปเลยวะพี่ มันจะมีอะไรหยุดเราอยู่วะ
นั่นเด็ก
ไม่มีทางตรง
ผมไม่เชื่อหรอกว่าเราจะไปทางหลักไม่ได้อะ
มึงเชื่อเหอะ เอ้ย ไอ้สัสไอ้กูต้องปั่นจักรยานไอ้เหี้ยถ้ามันบอกให้สโลว์อะ
มันยากแล้ววะ
มึงอย่าลืมนะเว้ยว่าเรายังไม่เจอจุด save ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย จักรยาน
พี่ดูพี่พี่มากับผมพี่มากับผม ผมจะพาพี่รอดเองเว้ย เสกรถบนนี้ไงวะ
What the fuck
วายกูไม่ตาย
พี่พี่พอรู้ละ
เพลอโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยพ่อมึงอะ
ว้าว ว้าว
ไอ้เหี้ยอะไรมันจะขับพอดีขนาดนี้วะ
ผมว่าต้องใช้
โอ้ยดีเซล
นี่ไงแค่นั้นแหละ
ดีเซลโอ้โห
แค่นั้น
อืออืออือ
รอดได้ไง
ล้อกูไปไหนหมด
นั่นดิเฮ้ย
โอ้ยทำไมทางมัน อย่าบอกนะว่า
เฮ้ยอย่าบอกนะจบแล้ว
อ่ะลองดู โอ้โห โอ้สองร้อยสองร้อยสามร้อย โอ้โห โอ้ยเอสเอสเอส
โอ้
ไอ้หัวนั้นก็มากันแล้ววะพี่โอ้โห อะไรวะเนี่ยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยโอ้โห
ออกเกม
เออ
กูซื้อปืนมาทำไม